ผมไม่นำแล้วนะรอบนี้ผมไม่นำละ
แข่งนะเนี่ยอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เข้าไป
เฮ้ยเปิดใจ
เฮ้ย
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ให้เรา ไปเลยเซ็กทอยอยู่นู่น
เซ็กทอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจแตก
พี่เจฟกูอยู่นู่นเลยอะ
กดออฟนะ
กดออฟ
เฮ้ย
เรา
ทำไมมันแดงอะ
เฮ้
แดง
ย
อะไรอะ
เอา
แน่ใจนะเราต้องอยู่ในนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยวงเวทโอ้
ไปดีกว่า
หมดละไม่อยู่ละหมดละ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ทางมันไม่ใช่ทางมันอัน
ไปไป
พี่ตาย
ใหม่
ไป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 อ้าว
พี่ตายแล้ว
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนนี่
เริ่มใหม่เหรอ
มันที่ใหม่อ่ะมันที่ใหม่อ่ะ
ที่ไหน
พี่เจฟอยู่คนเดียวนะลาก่อน
เอ้า
โอ้ยมันดุยดุยด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะดุยดุย
เนี่ยดุยดุยเห็นปะ
อี ตีลองเอาลิ้นแตะๆดู
ไม่เอา
มันบอกว่าให้หา stick กับ
เราต้องไปหา
cloth มา craft เป็น undying flame อ่ะ
เฮ้ยปิ๊กหลังปิ๊กหลังปิ๊ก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 
โอ้ย
จะทำอะไรกัน
ที่มันมีตัวอยู่ข้างในนี้ด้วย
เฮ้ยมันไล่ตามตีมันไล่ตามตีไม่รู้ไม่รู้หนีแล้ว
เออ
จะทิ้งผมไว้คนเดียวไอ้ปีกอะไอ้ปีก
อะไรไปอยู่
ปีกอยู่ไหน
หนีมันอยู่
อ๋อมันอยู่แดงๆมันอยู่แดงๆนั่นแหละไอ้ตกใจหมดเลยหมายันแม่มึงไง
อุ้ย
อ้าว
โอ้พี่โอ้
โยนใส่เอ้ยโยนใส่จริงด้วยโยนใส่จริงด้วย
โหยังไงยังไง
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้บักพี่มันแอบเราไม่เฮ้ย
ว้ายว้าย อ้าย โยนใส่แล้วโยนใส่เฮ้ยขึ้นอะไรวะน่ะ
แสดง เฮ้ยยังไงยังไงไปตามทางตามทางตามทางประตูเปิดแล้วพี่อิสรภาพเรามาแล้วไปเร็ว
ปีก อิสรภาพ
ไป
อิสรภาพไปแล้ว ปีก
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ปีก
เราไม่รอใครเลย เอาใครปิดประตู
ว้าย ทางนี้ปีกแต่มันทางตัน
เราผิดทางเลย
พี่มารออยู่หน้าประตูแล้วเร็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 วพี่กัน
ผมหาทางไปไม่ได้ประตูจะปิดปีก
ไปดู ดู
ไปเร็วไปเร็ว
ไปดึงอะไรเล่นน่ะนะ
บ้านี่มันดาบซามูไร
อ้าวกูได้ดาบแล้วอ้าวอ้าวกูได้ดาบแล้วจบละอ้าวมึงตายกูได้ดาบแล้วมึงจบละ
อะไรอ่ะกดอะไรเอ่ย
เฮ้ย
ไปไปไปสู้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 
คำสาปคำสาปคำสาปกูสู้คำสาปเองกูเองอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ฟันเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
หมาหมูอะ
เอาจะถูก
เอ้ย
มันน่าไม่น่าอาจจะไม่ถูก
อ่ะพี่เจฟพี่เจฟช่วยพี่เจฟ
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
อ้าวมาตีพี่เหรออ้าว
เอาดิไอ้ไอ้ไอ้
มันตีไม่เข้าอ่ะ
ไอ้
นี่ไม่ใช่ว่ะนี่ก็ไม่ใช่
ที่อะไรก่อกูเนี่ย
เฮ้ยนี่ลอยถอดเปลือกแล้วดิไปถอดเปลือกถอดเปลือกแล้วดิ
เนี่ยตีมาตีมาตี
ตาย
ระบบล็อกอัตโนมัติเหรอ
พี่ อ้าวมองไม่เห็นแล้วตัวสุดท้าย โอ้ โอ้ โหมีคนร่วมด้วยอ่ะ
แกล้งน้องนี่สนุกจังเลย
เฮ้ย เออออกไป
เฮ้ยโอ้โหโดนกู
อ้าว
อะไรอย่างนั้นเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไปโดนจะลบพี่เจฟมาโดนกูเฉยเลยไอ้เหี้ยไอ้ มึงเขียนเอา
อ้าว
อ้าว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรอะไรหนึ่งอะไร
อะไรกูเลขสองแล้วอะไร
ตาย
ไอ้มือมันมีมือ
ตาย
อะไรมันให้กู
มันเอาดาบเราไป เฮ้ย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 ปีกดูเร็ว
โอ้ ใจเย็นพี่สองสองอ่ะกูไม่ทัน
สองอีกแล้ว
หนึ่ง
สองสองโอเคโอเค
ชิเน่
สี่สี่โอเคโอเค สามโอเคโอเคโอเค ไม่รอดแล้วว่ะ พี่อยากรอดพี่ต้องขยับไปนิดนึง
มาแล้ว
มันกระทืบไอ้ตีนเต็มหน้ากูเลย
มีคนตามมาปะโอเคตามมานะ
เปิดไฟให้ด้วย
ไม่มีใครอยู่
มันเปิดไม่ได้อะมัน1 2 3 4แล้วมันปิดไฟอะ
มันต้องยืนตรงๆเดี๋ยวพี่ขยับครับ
น้องขอดีๆแล้วนะ
โอ้ยกดทันแล้วไง
อ้าว อาเพียวไอเด็กเฮีย
อุ้ยน้ำมันเลยเนี่ย
นะปล่อยเป็ด
ทำฟังน้ำไฟเป็นทำไมชื่อมันดูฮาจังวะ
พระเอกพระเอกพระเอกดำน้ำไปแล้ว
ผม
อะไรพระเอกดำน้ำ
ตัวที่ต้นเรื่องไอ้ต้น cutscene แรกอะไอ้ตัวยักษ์
ไหนพระเอกดำน้ำ
ดำน้ำไปแล้วอะ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงมันมา
พระเอกดำน้ำแกที่ผมไว้คนเดียว
มันมาแล้ว
อย่าบอกนะว่าเราถีบมัน <laughs> ไม่มีใครรู้จักมนต์ดำเขมรดี
ไม่ทัน
ไม่มีใครรู้จักบนดำคอมเมนต์ดีท็อปิกเลยใช่ไหม
ขึ้นเอ็นเครดิต
ขึ้นเฮียเลยล่ะ
ไม่
นอนแล้วนอนแล้ว
โอ้กูทำไม่ได้นะ
นอนแล้ว
ปิ๊ก
พี่
ไม่รู้
เอาอะไร
<laughs> ตามมาถึงเนี่ยนะ
ไอ้เฮียกูโดนผีหลอก
พ่อครับผมขอโทษ
อย่าตีด่าผมเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ตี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 
ตีไม่ได้
เป็นกูกูฟาดขาขาดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้า
โอ้ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยอดเสดมาคอมเลยสัตว์
What the fuck
เฮ้ยยังไงกลัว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 ไปด้วยไปด้วยพี่ป้าเราด้วยกลัว
รถไฟไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าเหรอที่
เชี่ย
ไม่เคยไม่เคยกลัวกลัว
ว่าไม่ใช่แล้วรถไฟฟ้าเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้
ไอ้เหี้ยรถ
ไป
รถไฟคำสาปไอ้เฮีย
ไป
ตีตี
ไฟสูง
ไป
ตี
อันนี้สิ
โอ้โห
ไม่น่ากลัว
ไอ้เฮีย
น่ากลัว
พี่ได้หนอน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกปั้นลูกปั้นมันตามลูกปั้นต้องทำไมมองมันจะขยับตามให้นอนไปเจ็บน้อง
มึงร้องทำนี่อยากกินนมเหรอ
มึง กูเอาหนอนไปไว้ไหน
โอ้ยอย่าร้องดิ
เอาหนอนไปไว้ไหน
โอเค พี่เดี๋ยวพี่จัดการต่อเองพี่ไม่ต้องห่วง
โอ้ยที่เดินติดอะไรอุ้ย
อ้าว กูเผาบ้านใคร
พี่ตาย
ไอ้เหี้ยมันมีผีโคตรน่ากลัวเลยอะ
Painting
โอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ ว้า
เอเลี่ยน
ย เหี้ย เรียบร้อยเผาแล้วเผาแล้ว
เฮ้
โอ้พี่เองเหรอพี่เองเหรอ
พี่เอาเลยสินั่นนะมันจับต้องได้เราก็ต้องทำได้
มึงเอาจริงเออต้นไม้เนี่ยนะอีกดอกนึงอีกดอกนึง
ได้เลยพี่
เอ
เฮ้ยจบแล้วปะ
อ
สวย
มา ออก
พี่ทำอะไรแพงๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะอ้าวไม่เอาต้นไม้อู้รูใหญ่อยู่ด้วย
พี่ค้าต้นไม้ว่ะ
ต้องสู้กับไอ้ชิ้นนี้ ด้วยเหรอนี่
Waiting for you <laughs> แกจะได้เอาโลกที่ไร้ขีดจำกัดมา
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าชะตาของเราต้องกันแล้วก็วิญญาณของแกนี่แหละคือ กุญแจ
เอาดิ ฉันอยากสยบโลก
รัน
รันอีกแล้วโว้
ร้าน
สยบเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรันแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้โหเหี้ยแล้ววิ่งยากกว่าไอ้รอบเหี้ยนั่นอีกอะ
พี่หันไปมองหลังนี่
ไม่มองแล้ว
ตอนนี้แหละพี่ต้องแบก
โอ้โห
ไปสิ ไปสิ นรกเราค่อยไปทัวร์พรุ่งนี้
พี่ปลาสู้ๆโอ้โอ้โอ้
ยังไงทางออกอะ วิ่ง หันมาข้างหลังหน่อยโอ้
อย่าหันหลัง
น่ากลัวเลย พี่ปลาวิ่งไปอย่าหยุด
หั นอีกทีดิหันอีกทีดิ
พี่ปลาวิ่งไปอย่าหยุดพี่ปลาทาง
<laughs>
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สว่างแล้ว ทางสว่าง พี่ปลารอบนี้พี่ปลาพูดวิ่งหนีเก่งที่สุดในตำบล <laughs> อุ้ย
เฮ้ย
นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าฉันหนีออกมาจากนรกนั่นได้ยังไงอ่ะแต่นี่ไม่นะนี่มันโตเกียวอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เฮลบอย
เฮ้ย
ดูลากกับนรกป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยโคตรเท่
ร่าง อัลติเมทอีกนี่
โอ้โ
โอ้โห
ไง
ห ต้องสู้กว่านี้
แล้วกูเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา
<laughs> ไม่
ได้รับตราแล้วโคตรเท่เลยว่ะ
ลุกว่ะ
ตัวนี้เป็นโคตรเท่แล้ว next chapter ปะล่ะ
Next chapter next chapter next chapter ขอร้องโอ้โห
โอ้โห รวมทุกภาคเลยปะนี้
ใช่อันนี้คนทุกภาคแต่น่าจะ next chapter แหละ
โอ้โหมันก็สนุกแต่ไม่เหนื่อยยิ่งเลย
มันไม่ใช่ดีแล้วมันไม่ใช่แบบหนีผีปกติเหมือนภาคแรกแล้วอันนี้
มันยมทูตอ่ะ
ไอผีต้นไม้น้องปีกอะ